สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับในในอะไรไม่รู้นะครับก็นี่ก็เป็นไข่มังกรนะครับไข่อะไรไม่รู้นะครับยู ไข่มังกรนะครับ เออแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับผม ผมชื่อเดฟนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ วางเอาขี่มังกรนะครับขี่ยังไงทำยังไงให้ขี่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปิดตัวงานเปิดตัวอย่างนี้ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวล็อกกันนะครับ พอแล้วครับไม่ต้องสวัสดีบ่อยนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นไข่มังกรอะไรไม่รู้นะครับก็อย่าไปสนมันเลยนะครับก็ เรามาสนเรื่องของเราดีกว่านะครับก็ วันนี้ผมจะมาสร้างกรงมังกรให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับวันนี้ผมนี่ก็ครับก็เป็น Monster Spawner นะครับอันนี้ก็เป็น Obsidian นะครับเอามาทำไมไม่รู้นะครับไม่ต้องสนนะครับ โอ้ no นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องบินนะครับเดี๋ยวเราจะขับให้ดูใน เอ่อ สุดท้ายนะครับสุดท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ นี่ก็โปเกมอนนะครับ อ่านนะครับดูนะครับ ปึ๊บเจ้าตัวอะไรเนี่ย นี่ Dragon Blue นะครับ Dragon Green นะครับอันนี้ Knight นะครับนี่ตัวอะไรไม่รู้ครับ ไหนไหนเป็นนักดาบมั้งนะครับ นี่เอา creeper พ่อมันครับเอ่ออันนี้ก็ Dragon Blue อี สอง นะครับเป็นตัวที่ยักษ์มากนะครับดูนี่ก่อน อู้ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ Dragon White Mythic นะครับอันนี้ Dragon Blue อี สอง นะครับ ดู อี สอง เป็นไงครับ เออ ไม่รู้นะครับตัวใหญ่นะครับอันนี้มังกรเขียวปึ๊บตัวเล็กนะครับอันนี้ก็ตัวเล็กนะครับแต่อันนี้แม่งอู้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ไม้วะโอ้โหเรียกเห็นจังเลยเนี่ยยังไม่เห็นเลย ก่อนอื่นนะครับเราผลิตมังกรยักษ์ก่อนนะครับก็ รอนะครับโอ้เกิดไปเลยเนี่ย โอ้สวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยเนี่ย มีมังกรด้วยโอ้ยบ้านเรามีมังกรโอ้ไม่เคยเห็นนะครับ โอ้นี่ก็ไหนครับหมาแม่งตัวเล็กนะครับบังนะครับ เฮ้ย หมา โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นหนีหาพ่อมึงอะ เอ้ยอ้าวสัตว์อืออือ ทำเพี้ยอะไรวะอ๋ออันนี้เป็นม้าของทหารจิ๋วนะครับถ้าใครลงมอสทหารจิ๋วนะครับคุณก็จะทหารจิ๋วของคุณก็จะขี่ม้าปึ๊บนี้นะครับ โอ้ นี่ก็เป็นมังกรนะครับที่เกิดมานะครับเราจะจับนะครับจับเป็นโปเกมอนของเรานะครับ เออสำเร็จแล้ว แป๊บเอ้ยยะสุดยอด เฮ้ย นี่ไงทหารจิ๋วโอ้ อ่านะครับอย่าไปเล่นให้มากนะครับ เฮ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เออนี่ไงหมูนี่หมูไม่เอานะครับ กูจะเอามังกรเขียวนะครับกับ Dragon Blue อี สอง เอ้ยไม่ได้มังกรเขียวนะครับ มังกรเขียวเกิดออกมาก่อนปึ๊บปึ๊บอันนี้ครับ Dragon Blue อี สอง นะครับปึ๊บ เอ่อแล้วก็ Dragon Blue นะครับ ผลิตแม่งให้หมดนะครับอันนี้คือ Archer นะครับนักธนูนะครับเป็นผู้ปกป้องสันติราษฎร์ของเรานะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าเขาจะเกิดออกมานะครับ อันนี้เอ้ยไม่ใช่เอา creeper ไม่เอาแล้วครับ creeper นี่แม่งทำลายทิ้งหมดเลยนะครับไม่เอานะครับไม่เอานะครับ เออ Knight นะครับ Knight นักดาบนะครับเดี๋ยวเขาจะเกิดออกมา ปึ๊บ เออ อะไรอีกเนี่ย skeleton นะครับคือไอตัวธนูนะครับ นี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ no ไม่เอานะครับ โอ้ย ตัวแม่งโคตรใหญ่นะแป๊บนึง เฮ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ ไม่ไหวครับรีบๆเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวแม่งออกมาแล้วยุ่งนะครับ นี่อะไรเนี่ย monster นะครับเป็นคนแบบเรานะครับไม่ต้องออกมาครับแม่งไล่ตีนะครับ slime ตัว slime โอ้ตัวดูดดึงๆอุ้ยมังกรนะครับเกิดแล้วครับก็ทำการขี่มานะครับอุ้ย นี่ครับยังไม่เชื่องนะครับ โอ้ยโอ้ยไอสัตว์อ่ะเอ้ยเฮีย อะไรวะ อะไรวะ อ๋อรู้ละ คราวนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเราต้องทำยังไงนะครับให้มังกรมันจะไม่ตีเรานะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเราต้อง เออ อุ๊ยปรับก่อนนะครับปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่นะครับ เป็น peaceful นะครับมันจะได้ไม่ตีเราแล้วพลังเราก็เพิ่มด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับ เฮ้ย ก็ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการขับเครื่องบินนะครับ แบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เอาสีอะไรดีวะ สีแดงนะครับ แม่งจี๊ดดีนะครับ ก็ ไม่ต้องเหาะจากเนินสูงนะครับ แม่งอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องบินนะครับปึ๊บกดคลิกขวา เฮ้ย กดอะไรวะ กด E ไม่ได้ กดอะไรวะ อ๋อ กด R นะครับ ปึ๊บ นะครับ ใส่ฐาน ปึ๊บ เอ้ย
จน
อ่า รู้อีสัตว์อ่า โอ้ บินแล้ว โอ้ เอ้า สัตว์
จนแกะ
สัตว์ อะไรปะ
จนแกะ
อ๋อ แม่งชนแกะนะครับ ชนแกะรถเครื่องบินก็พังนะครับ แม่งไร้คุณภาพโคตรเลยนะครับ ก็สีส้มเดี๋ยว เออ ดีนะครับ ดี โคตรดีนะครับ โอ้โห เป็นไม้นะครับ ไม่ขึ้นหรอครับ ก็มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ เฮ้ย โอ้ย สัตว์ เอาอะไรดี เอาสีเขียวนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โคตรจี๊ดเป็น โอ้ เรือ เอ้ย ทหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ทำการใส่ฐานเข้าไปนะครับ เหมือนรถบังคับนะครับ ไปแล้วนะครับ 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 ทำไมไม่ขึ้นวะ เอาเอาเอ้ย โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ no โอ้ย ปรับภาพอย่างนี้ดิ เลี้ยวยังไงวะ เฮ้ย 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 หยุดดิ
มันขึ้นไปเซ็ตมาคุยเลย
อืม นี่นะครับ ก็เป็น ของญี่โอ้โห สุด ไอสัตว์ สัตว์เอ้ย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ พอดีว่ามังกรแม่งก็ขี่ยาก เครื่องบินแม่งก็ขึ้นสูงนะครับ ก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับ ก็ ไปแล้วครับ ตบปรบมือหน่อยครับ กรี๊ดขอเสียงชาวล็อกด้วย